ตีป้อมเฮ้ยตีป้อมตีป้อมตีป้อม
เฮ้ย เที่ยงนี้กินอะไรดีวะ
ไอ้ส้มตำส้มตำเพื่อนไก่ย่างเพื่อน
เกาเหลา
ก๋วยเตี๋ยว
อ้าวโอเค เดี๋ยวออกไปซื้อให้นะ รอแป๊บ
เฮ้ยไม่ใส่หมวกกันน็อกเหรอเฮ้ย
เฮ้ยกูหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกครับ
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกเฮ้ย
ว่าไม่เอามันใกล้ๆแค่นี้เอง
อ๋อ
ไม่เป็นไร
โอเค
นี่ยังเป็นแค่โฆษณา ถ้าไม่อย่างนั้นจากหัวดีจะกลายเป็นหัวเละ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้จะไม่ได้หรอก พี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี